ผอ.เก่าเมืองแม่ลาน้อย โรงเรียนแม่และ แม่ฮ่องสอนแดนไกล ว่าที่พันตรีกิตติศักดิ์นามวงศ์ ผอ.เรนคนใจ สวัสดีพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อคืนกลับจากเตะบอลอยู่กุสุมาลย์นะครับ ก็นอนบ่หลับ ก็เลยมีโอกาสได้แต่งเพลงให้ท่าน ผอ.เรน หรือว่าที่พันตรีกิตติศักดิ์นามวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนโพนวัฒนาวิทยาครับ ก็เป็นความตั้งใจนะครับ ตั้งแต่ปีกาย ว่าสิแต่งเพลงให้เพิ่นในวาระที่เพิ่นเกษียณกันยานี้ ใช้หนี้สัญญา เพลงนี้ก็คัฟเวอร์ดนตรีของนางอ้ายของอ้ายนะครับ การคัฟเวอร์ดนตรีนี่จะมีข้อดีหลายอย่างครับ อย่างหนึ่งก็คือ การเฮ็ดเพลงเฉพาะกิจหรือพิเศษแบบนี้มันบ่มีงบประมาณนะ เฮ็ดให้กันด้วยใจนะครับ ก็เลยต้องคัฟเวอร์ดนตรี ขอขอบคุณเด้อ แล้วก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์เจ้าของผลงานนะครับ ชื่อเพลงนี้มีชื่อว่า ป๋าเรณของเรา ลองฟังเบิ่งครับ เว้าพื้นป๋าเรณ ผู้เป็นไอดอลหนึ่งในดวงใจ หลายปีเฮ็ดงานชิดไกล ฮับฮู้ได้บ่ธรรมดา ผู้บริหารช่ำชองเชี่ยวชาญด้านการศึกษา เป็นกรรมกร เป็นกรรมการองค์กรนานา เป็นฮอดเซียนพระที่ฉกาจฉกรรจ์ เมื่อหลายปีผ่านรับราชการสู่อาชีพครู เมืองเลยด่านซ้ายไปอยู่โรงเรียนบรรจุ ศรีสองรักวิทยา ลาถิ่นฝ้ายขาวย้ายมาพังโคนสกลภารา จากนั้นครูเรนบ้านป่า ย้ายคืนบ้านมาโพนพิทยาคม เว้าเรื่องหัวใจต้องยกนิ้วให้ ท่านใจเกินร้อย ผอ.เก่าเมืองแม่ลาน้อย โรงเรียนแม่และ แม่ฮ่องสอนแดนไกล ว่าที่พันตรีกิตติศักดิ์นามวงศ์ ผอ.เรณคนใจ เป็นผู้ได้รับเกียรติหลาย อยู่หนึ่งสมัย กคศ. นายกสมาคม ครูโพนนาแก้ว จะเป็นแล้วเด้อ เหลือแต่เป็นผัวของเธอ อันนี้เว้าหยอกเด้อ ท่านประธานศูนย์โพน ชอบกีฬาทางน้ำ หน้าใหญ่ใจป้ำ เบิดเท่าใดบ่สน ผอ.เรณจึงครองใจคน ขวัญใจมหาชน ป๋าเรณของน้อง ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม คลิปหน้าเจอกันครับ